มาตรการใหม่ช่วยเหลือประชาชนเจอจ่ายจบเริ่มหนึ่งมีนาคมนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมาฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจและช่อง YouTube สาระดีกับพี่เกดนะคะเราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะล่าสุดนะคะรัฐก็มีมาตรการนะคะช่วยเหลือประชาชนนะคะโดยจะเริ่มวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจค่ะโดยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะเอาละค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะมาตรการใหม่นะคะมาช่วยเหลือประชาชนเริ่มหนึ่งมีนาคมนี้นะคะรายละเอียดจากคุณอนุวัฒน์นะคะก็นำมาให้ทุกคนได้ฟังพร้อมๆกันแล้วในคลิปนี้นะคะเราไปฟังกันเลยค่ะ
หนึ่งมีนาคมนี้นะครับเขาจะเริ่มมาตรการเจอแจกจบไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้แจกเงินนะครับแต่ว่าจะเป็นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นใช้กับคนที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็อาการไม่รุนแรงเจอแจกจบคืออะไรที่จะเริ่มหนึ่งมีนาคมนะครับเจอก็คือตรวจ เอ ที เค แล้วเจอว่าคุณเป็นโควิด สิบเก้า อาการไม่รุนแรงใช่ไหมครับพอเจอแล้วแจกเขาแจกอะไรครับแจกไม่ได้แจกเงินครับแต่ว่าแจกยาครับแจกยาจะมีสามสูตรด้วยกันนะครับยาสูตรที่หนึ่งคือฟาวิพิราเวียสูตรที่สองคือฟ้าทะลายโจรและสูตรที่สามก็คือยาสามัญที่ใช้รักษาอาการตามอาการทั่วไปเช่นแก้ปวดลดไข้ลดน้ำมูกลดหวัดต่างๆเจอแจกแล้วจะให้จบจบคุณไปจบที่บ้านครับก็คือจะให้คุณไปรักษาตัวที่บ้านนี่ฮะหนึ่งมีนาคมเจอแจกจบของกระทรวงสาธารณสุขสำหรับคนที่ป่วยเป็นโควิดนะครับขณะเดียวกันในอีกสี่เดือนข้างหน้าเขาเตรียมประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นแล้วครับถ้าจะประกาศได้ต้องมีปัจจัยอะไรบ้างหนึ่งก็คือว่าปัจจัยก็คือความรุนแรงของโรค ลดน้อยลง การระบาดลดน้อยลง มีประสิทธิภาพในการรักษาเข้าถึงมากยิ่งขึ้นและประชาชนหมู่มากมีภูมิคุ้มกันนั่นก็คือการฉีดวัคซีนซึ่งถ้าทั้งหมดนี้ปัจจัยได้ในอีกสี่เดือนข้างหน้าก็จะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นนี่ยังไม่นับรวมนะครับว่าต่อไปเขาจะอาจจะนะ ไม่มีการประกาศตัวเลขผู้ติดเชื้อนะฮะว่าแต่ละวันใครติดเชื้อเท่าไหร่ใครอะไรเท่าไหร่แต่จะมีการประกาศเฉพาะคนที่เป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงแล้วก็จังหวัดที่มีการระบาดเยอะเท่านั้นนะครับนี่คือแผนการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อ๋อลืมไปมีคนสอบถามเรื่องการประกันตอนนี้สับสนกันไปสับสนกันมาเดี๋ยวตามเรื่องประกัน